สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ พาเก็บส้มจี๊ด เดี๋ยวเราจะเอาไป คั้นเก็บไว้ ดูดิ เต็มแล้วเหลืองละเหลืองละ เหลืองแล้วเห็นไหม เหลืองแล้ว วางไว้ก่อน แล้วติดดอกออกผลดูติดดอกอีกเพียบเลยเห็นไหม เห็นปะ เพราะฉะนั้นเก็บก่อน ให้เขาออกมาใหม่โอ้ย เนี่ยปลูกแทนเลยเปล่า ปลูกเอาไว้บ้างสักต้น ใช้แทนมะนาวได้เป็นอย่างดีเลย นะ ถ้าใครไม่มีมะนาวเนี่ยใช้แทนมะนาวได้ วิตามินซีเยอะดีด้วย กินแก้เจ็บคอก็ได้นะเนี่ย จิ้มเกลือ นี่ เยอะไหมอยากให้ทุกคนปลูกไว้นะสักต้นหนึ่งก็ได้ ส้มจี๊ดเนี่ย มันใช้แทนมะนาวได้เป็นอย่างดีนะ หอมดี เวลาตำน้ำพริก กะปิก็ใช้แทนได้ อันนี้คั่วเหนียวนะไม่ร่วงดี นี่ได้รับการกระทบกระเทือนก็ยังไม่ร่วง อัดไปฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่อัดเข้าไป เยอะเลยดูสิเนี่ยต้องเก็บ ไอ้ที่ร่วงๆไปเดี๋ยวเราเอาไปเพาะ นี่ เนี่ยเดี๋ยวบี้แล้วไปเพาะอยู่ในเนี้ยในเนี้ย เนี่ยอันเนี้ยเห็นป่ะบี้ก่อน ถ้ามีเม็ด ก็เดี๋ยวก็เกิดขึ้นมาอีก ในแข็งแรงก็จะขึ้นมาเอง ไม่ต้องไปทำอะไร กดไป ให้จมดิน ดินแน่นนะนี่ เก็บ เนี่ย แทนมะนาวได้เป็นอย่างดีสบายมากเลย เอาไปปั่นก็ได้ ใส่น้ำผึ้ง เก็บก่อนเดี๋ยวจะร่วงหมด อึ๊บ นี่ อัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปลงอีกช่อง short video เยอะเลย เต็มไปหมด นี่ ได้เยอะเลยนะเนี่ย ดูดิ โอ้ยยังติดดอก ดอก เต็มเลย เห็นไหม ติดดอกออกมาอีกเต็มเลย ตรึมตรึม โอเค นี่ ส้มจี๊ด เดี๋ยวเก็บไว้ถ่าย ช็อตวิดีโอหน่อย ไปละ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะ ทุกๆคน แค่นี้นะ